แปลกเนอะ
แปลกสิ
นะมันตายทั้งเป็นอยู่อย่างนี้อ่ะ
แล้วมึงไม่ตายเหรอมึงอ่ะ
นะถูกประเด็นนะกูอยากตายกูยังไม่ได้ตายเลยอ่ะ
มึงอยากจะโดนกระทืบตายน่ะ มึงเนี่ยไม่ใช่พระจริงหรอก
นะ นะกูยืนให้ต่อยฟรีๆมีที่ไหนอ่ะ
เนี่ยให้ผู้หญิงมาพูดมึงกูเนี่ยไม่อายหรอ
นะ นะสมัยก่อนเนี่ยเขามึงกูไอ้ดัดจริตเนี่ยคุณมึงอ่ะสมัยนี้
เออก็ฉันก็พูดถูกแล้วไง
กูเกิดมาหลายปีแล้วไอ้ห่า
ฉันก็ไม่ได้หยาบแล้วไง อะไรวะพระอะไรผมผ้าเหลืองมาเที่ยว
ใช่ไหม นะที่เรียกหานี่ไม่อะไรหรอก
มาเที่ยวมายืนด่าคนเนี่ย
มันจะตายหาโดยไม่รู้ตัว
อ๋อมึงไม่ตายเหรอมึงอ่ะไม่ตายเหรอ
กูกูไม่ตายอ่ะ
อ๋อมึงเป็นเป็นวิญญาณเนี่ยที่จ้า
นะ ก็ตายไม่เป็นนะ อยากจะตายไม่ได้ตายเพราะกูไม่กลัวตายอ่ะ
ทนไม่ได้อ่ะฉันทนไม่ได้แล้วอ่ะ
ไอ้นี่กลัวตาย
กูไม่กลัวหรอก
เอาผีเข้าหาตัว
มึงอ่ะตายก่อนเลยล่ะ
เออเนอะ
แล้วตำรวจมาจับด้วย
เออไปเรียกมาสิจ้า
เดี๋ยวกูจะเรียก
เออเรียกเร็วๆเลยจ้าไอ้หนูแล้วเดี๋ยวจะยัดคดีให้วะ
เดี๋ยวคดีอะไรมึงอ่ะน่าจะมีอะไรอยู่แถวๆนี้อ่ะ
นะ อืม
แหมให้ให้ผู้หญิงมาขึ้นมึงขึ้นกูนึงไม่อายหรอ
ก็พูดไปมีอะไรว่าไปสิจ้า
ก็มึงบ้าไง
ก็ว่าไปสิ ว่าไปเรื่อยๆเร็วๆ
ยืนด่าคนอยู่ได้เจอใครก็ด่าเจอใครก็ด่า
ว่าไปเรื่อยๆไอ้หนู
พระอะไรวะ
หน้าอดสูว่าไปสิจ้าหลวงปู่จะยืนฟัง
ฮะ เออเราโมโหเราทนไม่ได้อ่ะเราเลยเอาเลยอ่ะ
เออสติแตก หน้าแปลกว่ะบอกมันเนอะเนาะ กายเป็นชายใจเป็นหญิงว่าอัปรีว่าสยามไม่มีอย่างเงี้ย ตระกูลเนี่ยไม่มีว่ะ
เนี่ยเนี่ยเที่ยวเที่ยวยืนด่าเขาเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ศาสนาไม่มี
เดี๋ยวเรียกกระเทยมาตบก็ดีมั้ง
โอ้
เที่ยวด่าเขาอยู่ได้
ก็พูดไปสิ
ไม่อายเขาเหรอ
มีอะไรบ้างก็พูดไป เอาดังๆหน่อย
ฉันน่ะทนไม่ได้ไงฉันถึงได้ด่าให้ไง
เอาดังๆเอาดังๆ
พูดแค่นี้ก็
เสียงเบาดังไปอีกหน่อยดังอีกหน่อยว่าอยู่
แค่นี้แค่นี้ยังไม่รู้สึกตัวเลย
เร็วๆสิ เร็วๆเดี๋ยวตายไม่รู้เรื่อง
แล้วแกไม่ตายเหรอแก
ก็กูไม่ตายตายไม่เป็นน่ะกูอยากจะตายมันไม่เลยไม่ได้ตาย
ไม่ถึงพวกเนี้ยตาย
นะเองอะกลัวตายอะมันต้องตายก่อน
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ก็มึงด่าเขาพูดอย่างนี้ล่ะ
ก็มึงมึง
ขนาดแม่มึงยังไอ้นั่นเลย
ก็ก็มึงพูดก่อนทำไมอ่ะ
นะ
มึงมาด่าคนอยู่ทำไมอ่ะ
อ่ามึงบอกไม่มีแม่แม่มึงยังอยู่
อ่า
หน้าอดสูมันหลอกอ่ะ
อ่า
นะแม่มันตายแล้วมึงมึงบอกเมื่อกี้นี้
กระดูกอยู่ไงกระดูกอ่ะ
อ่ะ นางดูดิเอาผีเข้าหาตัวเนี่ย
กระดูกอยู่ไง เนี่ยอันเนี้ย
แล้วมันจะไปไหนล่ะ ภาคหลังความตายเนี่ย จิตเตสังกิริเถวะจิตมันหมองอะจะไปไหนวะจิตโศกอะ
อยู่ๆก็ไปเดินประจานให้คนเขารู้ว่าตัวเองบ้าน่าจะอยู่วัดอะ
เนอะ
ยังมีวัดอยู่เปล่าเนี่ย
วัดนะสมัยก่อนพุทธกาลหนึ่งคืบหนึ่งศอกหนึ่งวาวอะ
คงไม่มีหรอก เขาคงไม่ให้เข้าวัดหรอกคนแบบนี้
นะอยู่อย่างนี้ กูเดินปานอย่างนี้มึงยังไม่รู้ตัวเลย
กูรู้มึงเป็นอะไร
มั่ว นะ นะ มาให้อยู่ในเมืองมนุษย์ให้เห็นจัดจ่านี่ว่ะ
เหรอ มาจากเมืองนอกมาจากโลกนอกเหรอ ไม่ใช่มนุษย์เหรอ
โอ้ยนี่มนุษย์ว่ะ
มึงอะไรมานุษ
มันเป็นแค่คน นะ มนุษย์เขามีศีลห้า
ที่ทนไม่ได้อ่ะมันมันยังด่าหนูมาตั้งนานแล้วอ่ะ
นะโอ้แม่ยูทูบยิ่งดีใหญ่เลยว่ะ นะช่องสามก็ออกมาแล้วทั่วประเทศน่ะนี่กูยังไม่ได้ฟ้องเลยอ่ะ
ด่าพี่ด้วย ใครอยู่ใกล้ๆมันก็ด่า
นะละเมิดสิทธิ์เออถ่ายจ่าๆหน่อยวะไอ้หนู
อันตัวเป็นชายใจเป็นหญิงอะไรต่ออะไร
ดังๆหน่อยและรีบออกทูมูฟนะจ๊ะละเมิดสิทธิ์เนี่ย
เนี่ยมันด่าอยู่เงี้ยตลอดเลย
ประชาธิปไตยว่ะ นะบ้าเอาดีไม่มั่วมึงรอกลับปี นรกรออยู่ว่ะคนชนิดนี้ ใช่ไหมล่ะหนู เออ เนี่ยเกียรติจิตมันสนุกดีนะ หนึ่งสลึงล้านฟรีอ่ะ เขี่ยในนรกเสียเวลากู อสงไขยอปมาณังนับกับนับกันไม่ถ้วน แบบคนเสวยสุขเนี่ย นะ แม้พระธรรมาเจ้ายังโปรดเลยเห็นไหมปางเปิดโลก นะอาชีพนดวงไฟน่ะพยัญนาคน่ะถวายเป็นพุทธบูชาว่ะ อืม มีใครพูดได้อย่างนี้ไหมวะ นะพูดของจริงนะด้วยสัจจะ เอาปัจจุบันเป็นที่ตั้ง กูปฏิบัติทุกวินาที ไม่มีอัปปีในหัวใจ มีสติสัมปชัญญะ เพราะมีหิริโอตปะว่ะ
ไม่ได้
คุณผู้หญิงช่วยบอกเรียกรปภ
หลวงพ่อครับมาจากไหนครับ
มาจากป่าว่ะ ออกไหนจ๊ะ ก็ไม่ลงอ่ะก็กูมีบัตรของมึงอ่ะทำไม จับจ่าจ่าที่จ๊ะ
พูดพูดพูดทำไมอย่างนี้ครับ
อ่ะกูคนไทยอ่ะมึงคนไหนอ่ะ
ฝั่งหมอชิตตอนนี้ยังไม่มีรถเข้า
อืม
เอานายครับนายครับ
เอาเร็วๆจ้ะ นะ เร็วๆเดี๋ยวจะได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าละลานน่ะ
นายครับ
เออเออลากมันไปเหอะด่าเขาตลอดเลยด่า
บริษัทของใครก็ช่าง
เออ
นะ
อยู่เนี่ย
มีพระภิกษุภิกษุครับนายครับด่าผู้โดยสารครับ
ไม่ได้ด่าเลยมึงถามตู้เด็กกูด่าอะไรมันด่ากูอ่ะกูแจ้งข้อหามึงเลยอย่ามั่วอย่ามั่ว นะ เออเออนี่ว่ะ
ไม่เป็นไรนะปล่อยลงไปเลย
อ่ะปล่อยไปสิเรียกมาสิ เชิญมาเรียกเจ้าของมึงมานะไอ้ไอ้กิรีอะไรน่ะเดี๋ยวกูจะได้จัดการให้ อ่านั่นละกล่าวหาแล้วมั้ยหมิ่นซึ่งหน้าว่ะ คดีมันจบ เฮ้ยกระชากผ้าเหลืองมาที่กระชากผ้าเหลืองกูจะได้นั่น
นิมนต์ครับหลวงพ่อ
ไม่ใช่อันนี้ของกูเสียหาย ว่าไงจ๊ะ เนี่ย เนี่ย
นิมนต์หลวงพี่หลวงหลวงพ่อบอกกันหน่อยนะครับมันว่าไม่ใช่ว่านะพี่
ไอ้กูจะเดินทาง
ครับผม
ทำไม
ดูดูบัตร
นะ นะกูโดนเขาด่าเนี่ยแล้วเมื่อกี้มันว่ากูบ้าหมิ่นซึ่งหน้าว่ะรอห้าให้อะไรกฎหมายเลือกตั้งใช่ไหม
ครับผม เดี๋ยวผมนิมนต์หลวงพ่อก่อนนะครับผม
ไม่ใช่ เรียกตำรวจมากูจะได้แจ้งข้อกล่าวหาว่า
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุยกับตำรวจข้างล่างก็ได้ครับผม
ใครวะ
เชิญเชิญครับผม
ใครไม่ใช่
ครับผม
ใครมึงเชิญใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถจะออกนะครับ
ก็ข้าจะไปอ่ะแล้วก็ไปเจอกันที่เอกมัยวะ
เออถ้าหลวงพ่อไปก็คือโอเคไม่ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าคือ
ทำไมจ๊ะ ก็มันด่ากูมือแบบมึงอ่ะ มันว่ากูบ้านี่นี่นี่ไง
ใช่
ข้อกล่าวหาหมิ่นซึ่งหน้าเนี่ย
แล้วแล้วหลวงพ่อได้ด่าใครไหมครับ หลวงพ่อด่าเขาทำไมครับ
นะมึงกี่คน มึงกี่คน
ผมก็ผมขอเชิญก่อนได้ไหมครับ
เชิญอะไรเอ้ยนี่ลักทรัพย์นะขยะของข้าเนี่ยไม่ใช่
ไม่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 ครับผมเชิญก่อนครับ
ของข้าเสียหายแล้วอ่ะ
ขอเชิญก่อนครับผม
เสียความรู้สึก
นะหลวงพ่อขอเชิญก่อนนะครับ
ไม่ใช่นี่บัตรของใครเฮ้ยแตะตัวไม่ได้
ครับผม
นี่ละเมิดสิทธิ์ว่ะ
เชิญเชิญก่อนนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวเป็นเรื่องนี่ นี่ก็เหมือนกัน
ครับผมเข้าใจฮะคือผู้โดยสารเขาเขาแจ้งมาอีกทีหนึ่งนะครับไม่ใช่ผมนะฮะ
ใครจ๊ะก็นี่แหละนี่นี่ไง นี่ไงล่ะจ๊ะที่ลงทูมูฟเนี่ย นะ นี่จ้ะ
ขอเรียนเชิญก่อนเลยนะครับผม
ใครคนไหนแจ้งเอาถ่ายชัดๆนะ
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ละเมิดสิทธิ์แล้วถ่ายออกทีวีเร็วๆหน่อย นะออกช่องอะไรก็ได้ว่ะ ว่าไงจ๊ะใครผู้จัดการที่นี่ อับปีว่ะ
เป็นงานให้เขา
กูมาบริโภคอ่ะ
ใครใครเป็นผู้
ใครคู่กรณี แจ้งมา กูจะได้จัดการให้ ที่แน่นอนเองเจ้าของอะโดนแล้ว หมิ่นซึ่งหน้าด่าว่าข้าว่าบ้า บ้าดีมีที่ไหนอ่ะ บัตรของใครวะ ถึงให้กูซื้อเนี่ยหน้าอดสูอ่ะ What is your name? You sit down. You sit down. พี่ชายไหมเจ๊ เจ๊แป๊ะ
Yes, yes.
โดโซ
どうぞ。ありがとう。
โอ้ ผมมังวะ
こんにちは。
แปลกเนอะสอนมันแล้วมันยังเชื่อเลย นะไอ้บัตรนี่เสือกขายกูได้ แล้วเสือกขายทำไมแม่งหน้าปิดบริษัทว่ะ ละราน ผู้บริโภค